สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปอกปลายสมองสุบอลสุปูทุกคนนะครับเหน่งนําชัยลูกอีสานมานี่ที่ภาพบะบึงนะครับ ด้านหลังนะครับปูนน่ะนะครับบังไฟล้านนะครับบังไฟล้านจากทีมงานขวัญใจมหาชนแอ๊ดเทวดานะครับ ทำการอัดออกเรียบร้อยแต่หลายมือแล้วล่ะนะครับแต่ว่า บ่ทันมีเวลาบ่มีโอกาสได้มาอัดคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่าลำโตอัดออกมา รูปแบบออกเป็นจังใดงามบ่นะครับอ่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับ ผลงานจากทีมงานขวัญใจมหาชนแอ๊ดเทวดาครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางแปดนิ้วนะครับบังไฟล้านนะครับบังไฟล้านนะครับอัดออกแล้ว ตากแดดไว้นะครับนี่น้ำนะครับความชื้นต่างๆมันดัน ความชื้นด้านในมือนะครับมันดันตัวออกมา ดันตัวออกมาปุ๊บมันก็สินี่แหละตกผลึกนะครับตกผลึกที่ขาวๆนี่เป็นมือเป็นขี้เกียจนะครับเป็นโพแทสเซียมไนเตรตนะครับขี้เกียจขาว ดันโตออกมาแบบนี้นะครับ ลำโตกะโอ้งามอาลาดอยู่นะครับพี่น้อง สวยงามมากๆนะครับอือรอเบิ่งรอชมครับ ไปเมืองด่านไทยเนาะบ้าน พูด จักคักบ่คักนะครับพี่น้อง เต็มแบบเลยนะครับนี่ เทียดไม่จนว่าดิเกือบล้นออกมานะครับ เทียดไม่จนว่าเกือบล้นออกมาทางนอกเลยพี่น้องนี่เพียงเพียงจับบับเลยนะครับมองนี่ที่มันเป็นกวนๆนี่คือเฮาสิใส่อันหินเจียนะครับลมลมขอบมันเผื่อเวลาขึ้นสากลงสากนะครับ มันสิได้บ่บ่มาค้ำกับปากบังนะครับ อันนี้ก็ทีมงานอาจจะนำกระดาษทิชชู่หรือบ่ซั่นก็ได้นะครับมากิมก่อนบัดสิจูดนะครับ ครับ ส่วนในหูก็โกนหูน่ะก็แห้ง แห้งแห้งดีมาแน่แล้วล่ะแต่ว่าบ่ทันดีปานใดนะครับนี่ยังมี น้ำไหลออกมาอยู่นะครับยังมีน้ำไหลออกมาอยู่ ตากอีกจักกว้างจักข้าวก็น่าจะ ทำการได้นะครับรอบึงรอชมนะครับบั้งไฟล้านจากทีมงานขวัญใจมหาชนแอ๊ดเทวดา นะครับบึงบังแล้วนี่นะครับมองอัดครับบล็อกอัด บล็อกอัด บั้งไฟล้านนะครับบล็อกอัดนี่เป็นบล็อกอัดบั้งไฟล้านโดยตรงเลยนะครับ นี่ทำการอัดอยู่นี่นะครับบล็อกอัด ครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาเบิ้งนะครับว่าความยาวยาวเท่าไหร่นะครับสำหรับบั้งไฟล้านจากทีมงานแอ๊ดเทวดานะครับ อ่าครับพี่น้องเดี๋ยวสิวัดให้เบิ้งเลยนะครับความยาว ปื๊ดเต็มแบบเลยนะครับพี่น้อง สี่เมตรห้าสิบสองเซนนะครับนี่เต็มแบบเลยนะครับนี่เต็มแบบของไฟล้านเลยนะครับ เดี๋ยว เบิ่งเด้อ ส่วนจำนวนถุงนะครับเบิด อ่าอัดหมดไป หนึ่งร้อย ร้อยสามสิบสองถุงนะครับ ความมาตรฐานนะครับพี่น้องก็รอเบิ่งรอชมนะครับส่วน สี่จุดฐานจุดใดสนามใดนั่นก็ติดตามทางเพจทีมงานเหน่งน้ำชัยนะครับเด้อจะอัปเดตรายงานให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่รับชมคลิปนะครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เหน่งน้ำชัย กดไลค์กดแชร์นะครับกสิกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ